สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายการพลาสติกครอบกลอนฝากระโปรงหน้านะครับ ของ ISUZU D-MAX ทุกรุ่นนะครับผม มากันที่รายการพลาสติกครอบกลอนฝากระโปรง ไล่มาตั้งแต่ D-MAX ตัวเก่านะครับ ปี ศูนย์สาม ถึง หนึ่งศูนย์ นะครับผม ตรงหน้ากระจังจะไม่มีพลาสติกครอบกลอน และตรงกลอนล็อกก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นรูปกลอนรูปนี้ครับ ตรงกลอนไม่มีพลาสติกครอบกลอนเลย แล้วเรามาดูตรงหน้ากระจังกันนะครับ ตรงหน้ากระจังก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีตรงที่ชี้นี่ครับ เป็นพลาสติกยื่นออกมาจากหน้ากระจังด้านบนนะครับ ตัวนี้เพื่อวางบนคานรับฝากระโปรง แต่จะเว้าหลบกลอนตามที่ชี้นี่เลยนะครับผม แล้วก็จะใช้กิ๊บยึดหน้ากระจังไว้ตรงนี้ครับผม มาต่อกันที่ All New ปี สองพันสิบเอ็ด ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงหน้ากระจังก็ไม่มี ก็จะเป็นพลาสติกยื่นออกมาจากหน้ากระจังด้านบนเหมือนกันนะครับ จะครอบตรงคานหม้อน้ำด้านบน แต่จะมีเว้าหลบกลอนเหมือนกันนะครับผม แล้วมาดูกันที่รูปกลอนฝากระโปรงกันนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นมา ไอ้ตัวที่ชี้ตรงนี้ เขาจะเรียกว่าพลาสติกครอบกลอน มันก็จะติดปากกันมาตลอดเลยนะครับ พอมาปี สองพันสิบหก นะครับ มาดูรูปหน้ากระจังลายนี้กัน มาดูตรงที่ชี้กันครับ ตัวนี้คือพลาสติกครอบกลอนบนคานหม้อน้ำที่ต่อจากหน้ากระจังนะครับ แล้วเรามาดูตรงรูปกลอนฝากระโปรงกันครับ ตรงนี้ก็มีครอบกลอนเหมือนกับปี สองพันสิบเอ็ด เลย เท่ากับรุ่นนี้มีสองที่เลยนะครับผม เรามาที่ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ ตามรูปแคตตาล็อกรุ่นนี้ก็มีนะครับผม ตามที่ชี้เลย แถมยังมียางรองเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ เรามาดูรูปกลอนฝากระโปรงกันครับ ตรงนี้ก็มีครอบกลอนเหมือนกับปี สองพันสิบเอ็ด เหมือนกัน เท่ากับรุ่นนี้ก็มีใช้สองตัวเช่นเดียวกันครับผม เรามากันที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีพลาสติกครอบกลอนบนคานหม้อน้ำที่ต่อจากหน้ากระจังอยู่นะครับ เรามาตรงหน้ากลอนฝากระโปรงกันนะครับ แผ่นที่ครอบกรหายไปแล้ว รุ่นนี้ก็จะไม่มีใช้แผ่นครอบกรที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูปี สองพันยี่สิบสอง กันครับผม ตัวนี้ก็ยังมีพลาสติกครอบกรบนคานหม้อน้ำที่ต่อจากหน้ากระจังอยู่นะครับผม เรามาดูที่รูปกรฝากระโปรงกัน รุ่นนี้ก็ไม่มีแผ่นที่ครอบกรฝากระโปรงแล้วนะครับผม แล้วเรามาต่อกันที่ ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงล่าสุดนะครับผม ตัวนี้ก็ยังมีพลาสติกครอบกร บนคานหม้อน้ำ ต่อจากหน้ากระจังเนี่ยตัวนี้ยังอยู่นะครับ เรามาดู ที่รูปกรฝากระโปรงกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่มีแผ่นที่ครอบกรตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับ และรุ่นต่อๆไปก็คงจะไม่มี เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีครับผม ที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า ลูกค้าบางเจ้าสั่งพลาสติกครอบกรเข้ามา บางรุ่นก็มีสองชิ้น เขาก็สั่งชิ้นเดียว บางรุ่นก็มีชิ้นเดียว เขาก็สั่งสองชิ้น ผมเลยเอามาพูดเผื่อคนที่ไม่รู้จะได้สั่งอะไรได้ถูกต้องนะครับ วันนี้ก็จะมีรายการประมาณนี้ครับผม สั่งอะไรให้ถูกต้องจะได้ไม่เสียเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่ม ความรู้เรื่องอะไรมีอีกเยอะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ